อันนี้ก็เช่ารถคืนเท่าใดก็เอื้อย คืนเท่าใดก็เจ็ดหมื่นเท่าใด
เขาเท่าไหร่
เอ่อเจ็ดหมื่น
เดี๋ยว เจ็ดเจ็ดหมื่นกีบ
เจ็ดหมื่นกีบแม่นบ่ต่อคืนเนาะ
ต่อต่อมือ
อันนี้ร้านต่อมื้อ
สาวสาวสี่ชั่วโมง
อ๋อเช่าสี่ชั่วโมงบ่
เออ
อ๋อเจ็ดหมื่นกีบนี่สี่ชั่วโมง
เออสาวสี่ชั่วโมง
อ๋อ แล้วถ้าถ้าเป็นมื้อเดะ
ยี่ บ้านอันยี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
เช่าสี่ชั่วโมง
เออลากคนละสาวสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะกับมื้อหนึ่งแหละเนาะ
เลย
อันนี้เช่าหลายมื้อติดกันได้บ่ ได้แม่นบ่
ได้ได้
ได้
เอาจากมือเหรอ
เดี๋ยวสิเอามื้อนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเติมเนาะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ร้านอยู่ทางไหนนี่เอ้ย
อยู่นาเวียงคำนาเวียงคำ
อยู่เวียงคำ หน้าเวียงคำ อยู่ข้างหน้าพุ่นบ่
นั่นแหละ
มีเบอร์โทรบ่ เพื่อว่าเพื่อคนไทยเขาเจ้าสิมา
มีตามนี้นี่เลย
โอเค
เอออันทะเบียนเมี่ยงเกาะอันนี้นี่นะก็ลืม
อันนี้เบอร์โทรนะจ๊ะ ใครจะมาเช่ารถ อันนี้เจ็ด
อ๋อหนึ่งสี่ศูนย์เก้า
คืนหนึ่ง
หนึ่งสี่ศูนย์เก้า
เจ็ดหมื่นกลีบนะคะ
ก็หนึ่งสี่ศูนย์เก้า
แล้วก็เช่าได้สามารถเช่าได้หลายมื้อเนาะ สามสี่มื้อติดกันก็ได้เนาะ
ได้ อืมได้
เอาจดนี่ได้ไหมจด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาพาไปเลย
แล้วก็ใช้พาสปอร์ตหนึ่งเล่มนะคะ
มีแต่จันเขียนสัญญาเขียนชื่อ
ซื้อตรงไหนเขียนซื้อตรงไหน ตรงนี้บ่ ตรงนี้มันบ่เอ่ย
อะไร
อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือเจ็ดหมื่นเนาะต่อมือหนึ่งเราจ่ายเงินไปพาไปเบิ่งรถเด้อ
เข้าไปเลยเดี๋ยวจะ อ่าเวลาไปจอดเซอร์เราเราก็ล็อกคอเอาเนาะ
อ๋อครับ
ล็อกคอแล้วเราจะมีอันมีกุญแจให้ล็อกล้อหน้า
อ๋อเขาหายบ่อยเหรอครับ
อ่าป้องกันไว้
มีหายบ้างไหมแถวนี้
ก็ส่วนหลายก็ก็
เอ้ยเอาโซ่กลับก็ได้เขามีโซ่อยู่เขามีโซ่อยู่ห้องอ๋อนั่นมานำ
น่ะเอออันนี้ก็
เออผมเอาโซ่นี่มาด้วย
เพราะว่าอันนี้มันอยู่รถที่นี่คันถ้าบ่ใส่แล้วก็บ่นั้น
อ๋ออยู่ในรถอืม อ๋อโอเคครับ
ล็อกล้อหน้านี่
บอกว่าในคนรถท่านมันเราใช้ของเราก็ได้
เออเติมน้ำมันเลยเด้อ
อ๋อน้ำมันหมดแล้วนะใส่ไปเติมไหนอะนี่
เอาขี่ไปนี่แล้วก็ขึ้นทางขี่ไปสุดทางแล้วก็เลี้ยวขึ้นเลี้ยวซ้าย
ขี่ไปสุดเดี๋ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายกัน
ขี่ไปสุดแล้วมันก็มีทางขึ้นเน่
เออ
อ๋อ
ขี่สู้ต้นทางสินะเนาะเราโค้ง
ครับ
แล้วก็เลี้ยวขวา
ไปทางด้านผู้ซี่หมดเลย
บ่ฮอดตัดกงสีบ่บ่ไกลอ่า
ไกลไหมไม่ไกลเนาะ
สามแยก
เจ้าพักอยู่นี่เลยเนาะคันห้าแล้วถามเคาน์เตอร์ในมีบ่อนไว้รถแล้วก็เขาขึ้นไป
ใช่ครับ อ๋อโอเคครับ
ตัวนี้
จอดนี้บ่ได้
เวลาจอดเราต้องได้ล็อกเขาได้อยู่ถึงคุณจะกลัวหาย
อ๋อจอดนี้ไม่ได้ใช่ไหม
กลัวรถนี้หายเลย
ไปเที่ยวเที่ยวซ่าแล้วก็